เจอกันอีกแล้วนะคะ ก่อนทานข้าวเช้า วันมีอะไรดีๆ มาแนะนำนะคะ อันนี้ใบชาใบวันนะคะ
ยืนคอยแก้มแดง
อันนี้คือใบชาใบวันนะคะ
อยู่ที่ตำแหน่งอ้ายฮัก
ก่อนจะทานข้าวเราก็มาดื่มนะคะ
ทั้งที่ใจหักมา แต่บ่อยากขวางทางใจ ก็รู้ดีว่า
เรามาดื่มใบชาของเรา
ทั้งสวีท
เพื่อ
ละอาย
ขับไขมันนะคะ ตัวนี้
อายฮักไป
ใบชาใบวัน นี่คือผลพันธุ์ของการดื่มชา
เคียงเส้นทาง
นี่นะคะ ก่อนทานข้าวเช้า เราจะต้องมา สดพี่น้องสด ยามมื้อเช้านะ ก่อนสิกินข้าว เฮามากินน้ำชาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ดีด้วย ไม่สวยกับบ่ว่าอีหยัง แต่เมื่อใด
มันสิไปดักจับไขมัน อันขี้กระบือกลโจกโลกอยู่ ตะกี้อัน100 กว่าโลพี่น้องเอ้ย มาเงิดมาเงิดงอ อันนี้เราหุ่นแซ่บได้ อันมองนี้ลดเด้อค่ะเด้อ มองนี้กับบ่ลดเด้อค่ะเด้อ ทั้งไตกับบ่ลดนะคะ มีแต่สวดๆค่ะ แต่ว่ามองนี้ลงอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย อันมันก็ดีดีเด้ อัน <laughs> มันเอาไขมันมองนี่เฮาออก มองนี้มันบ่ออก มองนี้มันบ่ออก เว้ย จะเป็นดีคักพี่น้อง เขาก็เลยมาสดเลย เขาก็มักหลายแหละเนาะ เฮาจ่อยแล้ว มันว่าเฮาจ่อยแล้วบัดนี้ อันแนวเฮามักมันก็บ่จ่อยอะนะ มันยังเอ็ดเปียดอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาปวดมาโพบักโม่บักแตง อันกินซ่าแล้วเฮาก็มาเด้งแม่มโลดเนาะ ให้มันหุ่นดีสุขภาพดี ผู้ใดสิบ่อยากหุ่นดีล่ะคะ อันเขาว่าคือเต็มคือคนหีเขี้ยวแต่ว่าว้ายเขี้ยวหน่อยๆดอกเนาะ สั่งว่าเนาะ หน่อยๆดอก ข้อยสิพาเจ้าเด้งได้บัด
ยืนคอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งอ้ายฮัก ทั้งที่ใจฮักมา แต่บ่อยากขวางทางใจ ก็รู้ดีว่าเเจ้ากับเขาสวีทกันหลายหลายอ้ายจึงขอ standby เป็นอ้ายฮักไปพลางๆเดินเคียงเส้นทางเป็นได้ทุกอย่างเพื่อน้อง คอยส่งสายตาหักจ้อง ประคองเจ้าทุกเส้นทาง ถ้าเขาดีด้วย ไปได้สวยกะบ่ว่าอีหยังแต่มือใดเขาเป็นตาสัง ให้ฮู้ว่าเจ้ายังมีอ้าย Stand stand standby เป็นเบาะรองใจทุกอย่าง Stand stand standby เป็นเบาะรองใจทุกอย่าง โทรมาเว้าสู่ฟัง ถ้าเจ้ามีเรื่องหยังวุ่นวาย สิเว้าเป็นหมู่สิอยู่เป็นเพื่อนจนสำบายใจ คอยทำหน้าที่พี่ชาย เอิ้นใส่ได้ทุกเวลา ยืนคอยแก้มแดง อยู่ที่ตำแหน่งอ้ายฮัก ถึงสิทำใจยาก แต่ฮักจึงยอมอาสา เป็นอ้ายฮักจำใจ ให้เจ้ามีคนอื่นบังตา แต่มือใดขาดคนหัวซา ก็หวังว่าอ้ายคงปองทาง Stand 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 stand. ยาวไป Stand stand standby เป็นเบาะรองใจทุกอย่าง Stand stand standby เป็นเบาะรองใจทุกอย่าง โทรมาเว้าสู่ฟัง ถ้าเจ้ามีเรื่องหยังวุ่นวาย สิเว้าเป็นหมู่สิอยู่เป็นเพื่อนจนสำบายใจ คอยทำหน้าที่พี่ชาย เอิ้นใส่ได้ทุกเวลา ยืนคอยแก้มแดง อยู่ที่ตำแหน่งอ้ายฮัก ถึงสิทำใจยาก แต่ฮักจึงยอมอาสา เป็นอ้ายฮักจำใจ ให้เจ้ามีคนอื่นบังตา แต่มือใดขาดคนหัวซา ก็หวังว่าอ้ายคงพอมีทาง แต่เมื่อใดขาดคนหัวซา ก็หวังว่า อ้ายคงพอมีทาง
เอ้ยมีแฮงบ่พี่น้อง ไขมันเฮาออกเด้เฮาก็มีแฮงตัว
อ๋อนะ
ไขมันเฮาออกเฮาก็มีแฮงตอนเฮาเต้นแม่นบ่เหี่ยเฮาออกเนาะก็เท่ากับว่าเฮาบริหารร่างกายเฮาซุมื้อเนาะ โยกวันละนิดนะคะ ก่อนที่จะ กินข้าวเช้าทานข้าวเช้าบ้านเฮาเนาะก่อนที่กินข้าวเราก็ดื่มชาใบวันนะคะดื่มน้ำชาทุกวัน ขับส่วนเกินขับเซลลูไลท์ขับไขมันไม่อยากเป็นเส้นเลือดอุดตันก็เซิร์ชเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันเด้อ ข้อยก็ซอยแหละเบิ่งเด้อ เขาลงบักหลายเด้ลงแล้วมันก็ไม่เหี่ยวนะคะพี่น้อง พอเราดื่มชาโอ้ยบางคนเขาว่าโอ้ยข่อยกินซ่าแล้วข่อยสินมเหี่ยวบ่อัน อีนางน้อยข่อยสิเหี่ยวบ่บ่เหี่ยวพี่น้อง มันยังสวดโจโกอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปตกอกตกใจย่านหลายย่านนมเหี่ยวย่านอีนางน้อยเหี่ยว เจ้าบ่ต้องย่านเจ้าบ่ต้องย่านแต่ข่อยก็ยังบ่ย่านเนาะข่อยก็มีแนวเหี่ยวเจ้าเบิ่งแหน่เหี่ยวอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งเด้งดีพร้อมเด้ เนี่ย สนใจอย่าลืมนะคะทักมาที่ 0986219881 นะคะหรือว่าที่ Facebook สิริทรัพย์พัฒนาสารสมบัติหรือว่าช่อง YouTube ของวันเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้วันด้วยนะคะมีอะไรดีๆมาบอกต่อพี่น้องของเราสนใจน้ำตาลโตนดก็ทักวันได้นะคะที่ Facebook ของวันนะคะสิริทรัพย์พัฒนาสารสมบัติมีน้ำตาลโตนดมันจะออกปีละครั้งนะคะพี่น้อง เราไม่ต้องทานน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลโตนดแทนกินกับกาแฟดำนะคะพี่น้องตัวนี้คือ ไม่เป็นความดันนะคะพี่น้อง ตัวนี้วันลองกับตัวเองมาแล้วนะคะ วันก็เลย กินทุกวันทุกวันกินซุมื้อซุมื้อ ยามข่อยจะกินข้าวยามใดข่อยก็ซอยน้ำชาข่อยซุมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมันดีอีหลีกับสุขภาพสิลดหุ่นไว้สิไปเต้นรถแห่สงกรานต์บ้านเฮาแม่นบ่เจ้าว่าสิไปเด้งหน้ารถแห่สันดี เจ้าเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เฮ้ยเขาว่าคือเต้นเป็นผู้โลนในเขี้ยวแต่ว่าซั่นว่ามันบ่เขี้ยวหลายดอกน้อยๆเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เออแอลดีแล้วเจ้าว่า เจ้าว่าแอลดีบ่ เด้งดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย มาปวดมาโพมมาบักแตงกันเนาะ อีแม่ให้มาหลาย แม่ข่อยก็ฮักข่อยได้ให้หลายกว่าหมู่ เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้วันด้วยที่ YouTube ช่องไอ้เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ ที่ YouTube ของวันนะคะ อย่าลืมสนใจทักมาได้ค่ะ ปรึกษาเรื่องต่างๆกับวันได้นะคะ เรามีสิ่งดีๆแลกเปลี่ยนกัน รักถึงได้มาบอกต่อ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ